สวัสดีครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมครับ ผมมีอยู่สามรุ่นนะฮะสามรุ่น สองรุ่นเนี่ยรู้นะครับว่าเป็นพิมพ์นั่งพาน ของหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ด่านขุนทด อันนี้เป็นหลวงพ่อทองเหมือนกันแต่ผมจำไม่ได้ว่า อืมน่าจะเป็น อะไรไม่รู้จำไม่ได้ แต่ถ้าเดาถ้าจำไม่ผิด รูปลักษณะกล่อง ซีลกล่องนะครับ น่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณ ของหลวงพ่อทองนะครับปีหกสี่ อันนี้ก็พิมพ์นั่งพานหลวงพ่อทองเหมือนกันปีหกสี่ เดี๋ยวมาลุ้นกับผมครับสามลุ้นวันนี้ครับสามลุ้น หนึ่งลุ้นนี้เราจะได้เป็นเนื้ออะไรสีอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพิมพ์นั่งพานนะฮะ ลุ้นว่าเป็นเนื้ออะไร พิมพ์อะไรนะครับ ของหลวงพ่อทอง เกจิดัง เมืองด่านขุนทดนครราชสีมา ชั่วโมงนี้บอกเลยว่าหลวงพ่อทองแรงมากนะฮะ รุ่นเจ้าสัวก็แรงเนี่ยอันนี้เจ้าสัวก็มีอยู่สองอัน เดี๋ยวเจ้าสัวไม่ชมกันนะครับ กำลังแรงนะครับช่วงนี้ อันนี้เป็น เนื้อทองแดงกระไหลทอง ลงยาแดงขอบนะครับ และก็จีวรหลวงพ่อสวยเหมือนกันครับวันนี้สวยเหมือนกัน นี่คือด้านหลัง สวยครับตอนนี้ราคาแรงครับที่สปป.ลาวได้เล่นกันไปหมื่นกว่าบาทนะครับ ในไทยเราตอนนี้ราคาวันแปดพันกว่าบาทเก้าพัน อันนี้ผมก็ปล่อยอยู่ประมาณ พันห้า อุ้ยอุ้ย อ่าครับอันนี้ก็ ลงยาด้านในนะครับเป็นน้ำเงิน น้ำเงินด้านข้างขอบเขียวนะครับจีวรหลวงพ่อ เหรียญนี้ก็อยู่ประมาณ สองพัน ขึ้นนะครับ สองพัน ขึ้น สองพัน กว่าบาท สองพันห้าร้อย สามพัน เกิดประมาณนี้ครับแต่ว่าเห็นเพื่อนเขาประมูลกันเนี่ยหลายพันอยู่ครับมันแล้วแต่คนชอบเนาะ แต่ถ้าซื้อขายกัน มือต่อมือก็คงไม่เกิน สองพันห้าร้อย สามพัน ไม่เกินนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นที่ต้องการอยู่ครับ เล่นกันต้องการเยอะเหมือนกัน อันนี้ผมเปิดแล้วสองรุ่นนี้เปิดแล้วนะครับแอบเปิด ด้วยความตื่นเต้นตอนนี้ก็จะเป็นสามรุ่นนี้อ่ะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าอันนี้ จะเป็นเนื้ออะไรนะครับ เรามาเชยชม ชมไปพร้อมๆกันเลย ตื่นเต้นนะครับ อ่าท้าวเวสสุวรรณ รุ่นเจริญทรัพย์เจ็ดสองนะครับเลขดีด้วยเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง เจ็ดบวกสองเป็นเก้าเก้าหน้ารุ่งเรืองเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็ดีหลวงพ่อทองสุทธสีโลพระครูวิสุทธิวิทยาคม วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับท้าวเวสสุวรรณรุ่นเจริญทรัพย์เจ็ดสิบสอง มาลุ้นกันครับ เนื้อเงินไหมเนื้อเงินไหมอับดุลเอ้ย <laughs> ดูนะครับ มันเป็นอะไรเอ่ย เป็นเนื้ออะไรอ่ะ ลงยาสีเขียว ไอ้ยา สวยอยู่เนาะ ลงยากี่สีเนี่ย เป็นเนื้อ อ๋อเป็นเนื้อทองแดง รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับรายการยี่สิบเอ็ดเนื้อทองแดงลงยา หนึ่งสองสามสามสีสีแดงขอบแล้วก็ ตรงปลายยอด ดอกจำปีนะครับ เป็นสีน้ำเงิน องค์ท้าวเวสสุวรรณก็เป็นเนื้อทองแดง สวยครับสวยนะฮะ นี่ครับสวยอยู่ สวยงามอยู่ โอเค ตอนนี้ก็กำลังมาแรงเหมือนกันครับท้าวเวสสุวรรณ สวยดีครับสวยดี โอเค นี่เสร็จไปหนึ่งรุ่น อ่าครับทีนี้ก็ ครบหกรอบพิมพ์นั่งพานหลวงพ่อทองนะฮะ เรามาดูกัน ว่าจะเป็นเนื้ออะไร ดูกันยาวๆไปเลยครับ สติกเกอร์ติด เฮ้ยเฮ้ยเป็นเป็นกระไหลทอง นะดูครับข้างหน้าเป็นอะไร นะ รู้แล้วว่าเป็นกระไหลทองแล้วดูฮะ แดงขอบแดงขอบทองขอบแดงขอบแดง โอ้โห สวยครับสวย กระไหลทองนะครับลงยาสีเขียวกับสีแดงนะฮะ สวยสวยสวย คมมากเลยครับผ่านให้แกะได้คมมาก เสือ เสือสองตัว ตัวหนึ่งนี่ลายชัดเจนนะฮะ อีกตัวหนึ่งเนี่ย ลายหาย เลขอะไรครับเนี่ย แป๊บนึง แปดสองสอง แปดสองสองแปดเป็นสิบสิบสองสองหนึ่งเป็นสามเลขดีครับเลขสามเลขดีค้าขาย เงินทองนะฮะสวยสวย อ่ะมาเปิดให้ดูก่อน แต่ละเหรียญ หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับ เจ้าสัว เจ้าสัวพันล้าน อีกหนึ่งลุ้นครับมาดูกัน เราจะดวงดีวาสนาเหมือนชาวบ้านเขาไหม ได้ เนื้อเงินเนื้อเงิน ดูดู ตื่นเต้นอยู่นะมือสั่นดิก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 เลย มาดูด้วยกัน มันเป็นอะไร ดูสิ ฮึดฮึดเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยสีเงินเป็นเงินหรือเปล่า เฮ้ย มาลุ้นกันนะครับว่าเป็นเงินหรือกระไหลเงิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะ มันเป็นสีเงินเงินอ่ะ เฮ้ย เนี่ยแล้วก็โค้ดเนี่ยก็ ก็มีเหมือนกันนะ กับกระไหลทองมีเหมือนกันหมดเลย แต่จะเป็นกระไหลเงินเหรอหรือว่าเป็นเงินนะแต่ว่ามันก็เหมือนเหมือนเงินนะ ลุ้นหน้าดูเลย เฮ้ เอาดึงชักชักสิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเป็นเนื้อเงินหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย เป็นเป็นเนื้อเงินหรือเปล่า ไอ้ยะ เป็นเงินหรือเปล่าเนี่ยเป็นเงินหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเช็คแล้วเนี่ย อ๋อพอดูขอบมาแม่เอ้ย กระไหลเงินกระจกแวบเลย โห เลขอะไรเอ่ย สาม เก้าสี่อ่ะ โหตกใจเลยนึกว่าได้เงิน พอเห็นสันขอบนะครับปุ๊บอ๋อรู้เลย เป็นทองฝาบาทกระไหลเงิน อันนี้ก็เป็นทองฝาบาทเหมือนกันกระไหลทองทองฝาบาทกระไหลเงิน ทองทิพย์นะทองทิพย์ชุบเงิน ชุบเงินหน้าหลัง ก็สวยนะครับถือว่าสวยเลยนะ เหลือเงินเนี่ยถือว่าสวยเลย สวยงามครับโอเคคุ้มค่าครับ เดี๋ยวต้องดูนะครับมัน สวยมากเลย สวยสวย เนี่ยครับก็นะครับได้มาห้ารุ่น เป็นพิมพ์นั่งพานหกรอบสองสองอันนะครับสองชุด แล้วก็เป็นท้าวเวสสุวรรณ ลงยาสีเขียว หนึ่งนะครับแล้วก็เจ้าสัวพันล้าน ลงยาขอบแดงแล้วก็ขอบเขียวพื้นข้างในน้ำเงินนะครับ สวยทุกองค์ครับผม ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมช่องอาสาพาเพลินวันนี้นะครับ วันนี้เราพามารุ้น รุ้นเนื้อพระนะครับ ของหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ด่านขุนทดนครราชสีมาครับเกจิดังในยุคนี้สมัยนี้ช่วงนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับขอบคุณนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ